รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คาวหวานสำราญใจมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้าทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม นะคะ วันนี้ครอบครัวของนานา มีเมนูอาหารคาวและหวานมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ติดตามชมกันจนสำราญใจอีกเช่นเคยค่ะ ช่วงของนานาวันนี้จะชวนคุณทำเบอร์เกอร์ค่ะ แต่เบอร์เกอร์ของนานาเนี่ยเป็นเบอร์เกอร์พริกดองทอดกรอบ คือไอเดียอันเนี้ยนานาได้มาจากการเอาพริกมาทอดกรอบแต่พริกทอดกรอบธรรมดามันก็ธรรมดาเกินไปคุณ นานาก็เลยชวนคุณเอาพริกดองที่ปกติเอามารับประทานกับพวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาชุบแป้งทอดกรอบ คุณเชื่อไหมว่าพริกดองทอดกรอบเนี่ยมันกรอบกรอบข้างนอกแล้วข้างในพริกก็มีรสเปรี้ยวๆเค็มๆกินแล้วเพลินเข้ากันมากๆเลยกับเนื้อเบอร์เกอร์อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะ
เมนูของเราวันนี้คืออะไรฮะ
Cranberry Orange Cake
อืม
ไม่ต้องเครื่องแค่คนคนคน
เค้กของเขาเป็นเค้กเนื้อนุ่มหนึบหนับชุ่มฉ่ำไปด้วยเนื้อของแครนเบอรี่ให้ได้เคี้ยว ที่สำคัญมีกลิ่นหอมหอมเหมือนเขายกส้มมาทั้งสวนเลย คุณผู้ชมค่ะทั้งสองเมนูจะมีขั้นตอนการทำอย่างไร ติดตามชมกันได้ในรายการคาวหวานสำราญใจตลอดครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ กัดเจอแล้วตกใจ อุ๊ยอะไรอะอย่างนี้ เบอร์เกอร์พริกดองทอดกรอบของนานาจะเป็นอย่างไร รอติดตามชมกันนะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้นานามีหนึ่งเมนูแสนอร่อยจากผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม มาฝากค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม วันนี้เรามีสาระความรู้เรื่องเทคนิคการทำเมลอนบันมาฝากกันค่ะ เมลอนบันขนมปังสไตล์ญี่ปุ่น รูปร่างกลมๆ ผิวของขนมมีลายแตกๆ คล้ายผิวเมลอน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผสมผสานระหว่างขนมปังกับคุกกี้ โดยจะเป็นขนมปังนุ่มๆ คลุมทับด้วยคุกกี้กรอบๆ ทำให้มีรสสัมผัสที่กรอบนอกนุ่มใน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เทคนิคการทำเมลอนบัน วิธีทำคุกกี้สำหรับหน้าคุกกี้ แป้งที่ใช้ควรเป็นแป้งที่มีเนื้อแป้งเนียนละเอียด ปริมาณโปรตีนต่ำ เพราะจะทำให้คุกกี้กรอบเบา แป้งที่เลือกใช้คือ แป้งสาลีชนิดพิเศษตราโบหิมะ แป้งชนิดนี้ได้จากการโม่ข้าวสาลีชนิดอ่อน ซอฟต์วีท มีการลดขนาดของแป้งให้ละเอียดอย่างสม่ำเสมอ และคัดเลือกส่วนของแป้งที่มีปริมาณโปรตีนต่ำ เพื่อที่จะได้แป้งสาลีที่มีคุณภาพ เหมาะสำหรับทำผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสปอนเค้ก ยำโรล ซาลาเปา คุกกี้ ร่อนแป้งสาลีชนิดพิเศษราบัวหิมะกับผงฟูเข้าด้วยกัน เตรียมไว้ การร่อนส่วนผสมของแห้งเข้าด้วยกันจะทำให้ส่วนผสมต่างๆกระจายตัวได้ทั่ว ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลทราย ตีด้วยความเร็วต่ำพอเข้ากัน เติมไข่ไก่ สีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิล และส่วนผสมแป้งที่เตรียมไว้ ตีต่อจนส่วนผสมเข้ากันอีกครั้ง เตรียมไว้ค่ะ วิธีทำขนมปัง สำหรับขนมปังควรเลือกใช้แป้งที่มีคุณภาพ อย่างแป้งขนมปังตรายานอวกาศ แป้งชนิดนี้ได้จากการโม่ข้าวสาลีชนิดแข็ง Hard Wheat ทำให้แป้งมีโปรตีนสูงและมีคุณสมบัติในการดูดซึมน้ำได้ดี เมื่อโปรตีนในแป้งรวมกับน้ำ และผ่านการนวดผสมจะเกิดเป็นโครงสร้างเหนียวและยืดหยุ่น เรียกว่ากลูเตน ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างให้เนื้อขนมปังมีความยืดหยุ่น และเป็นตัวเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ยีสต์สร้างออกมา ทำให้ขนมปังขึ้นฟูมีขนาดใหญ่ ใส่แป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในภาชนะตามด้วยยีสต์แห้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปังหวาน น้ำตาลทราย และเกลือป่นเสริมไอโอดีน เปิดเครื่องตีพอเข้ากัน ใส่ไข่ไก่ น้ำเย็น และสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิ้ล ตีต่อจนก้อนโดเริ่มจับกันเป็นก้อน เติมเนยสดชนิดเค็ม ตีต่อประมาณ สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งโดเนียนแล้วปิดเครื่อง ตัดแบ่งก้อนโดน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม รีดออกเป็นแผ่นกลม ห่อไส้คัสตาร์ดเมลอนตรงกลาง หุ้มให้มิด บีบตะเข็บให้สนิท เตรียมไว้ รีดแป้งคุกกี้เป็นแผ่น กดด้วยพิมพ์วงแหวน นำมาหุ้มเมลอนบันที่เตรียมไว้ นำลงคลุกน้ำตาลทรายให้ทั่ว จากนั้นทำลวดลายบนเนื้อคุกกี้ วางเรียงบนถาดอบ พักจนขึ้นเป็นสองเท่า นำเข้าอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส นานประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที หรือจนกระทั่งสุกดี จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เมลอนบัน ขนมปังนุ่มๆที่คลุมทับด้วยคุกกี้กรอบๆ จากเทคนิคการทำเมลอนบัน อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้อีกมากมายได้ที่ Facebook อุตสาหกรรมแป้งข้าวสาลีไทย ที เอฟ เอ็ม
ช่วงของนานาวันนี้จะชวนคุณทำเบอร์เกอร์ค่ะ แต่เบอร์เกอร์ของนานาเนี่ยเป็นเบอร์เกอร์พริกดองทอดกรอบ คือเราจะเอาพริกดองที่เรากินคู่กับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ มาทอดกรอบกันค่ะคุณอร่อยมากๆ สูตรนี้ลองเอาไปทำทานกันดูนะ ขั้นตอนแรกเราต้องตั้งไฟก่อน วันนี้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ ขวดนี้สารพัดประโยชน์เลย คุณจะเอาไปทอดก็ได้ไปผัดก็ได้ นี่นะ น้ำมันรำข้าวตรามรกตจ้ะ ใครอยากได้สูตรพริกดองนะ นานาใช้น้ำสองส่วน น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วนเกลือนิดเดียวต้มจนกระทั่งร้อนจากนั้นเทลงไปใส่พริกของเราทิ้งเอาไว้ประมาณสามชั่วโมงก็ได้พริกดองแล้วค่ะไหนๆใช้พริกวันนี้แป้งทอดกรอบของนานาก็เลยเป็นแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกิ จากนั้นใส่ลงไปเลย น้ำเย็น คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะเอาเจ้าพริกดองของเราเนี่ยตักขึ้นมาเลยคุณใส่ลงไปในแป้งทอดกรอบ ที่พริกดองของเราเนี่ยนะคะ ที่คลุกกับแป้งทอดกรอบแล้วเอาลงทอดได้เลยคุณ แบบนี้ค่ะ หยิบทีละอันเขาจะได้เป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ ตัวพริกดองกรอบเนี่ย กัดเข้าไปจะเปรี้ยวข้างนอกจะกรอบมันตัดเลี่ยนได้ดีมากเลย เหมือนคุณกินแตงกวาดองแบบนั้นน่ะแต่เป็นแตงกวาดองกรอบๆอ่ะแล้วเขาก็จะมีรสเผ็ดปลายๆอยู่มันเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะด้วยความที่พริกเนี่ยเขาดองมาใช่ไหม เวลาคุณคีบแป้งเนี่ยคุณก็คีบแล้วคุณก็พยายามโกยแป้งเข้าไปใส่ในไส้กลางพริกนิดนึงเขาก็จะเป็นเหมือนแอ่งเก็บกักแป้งกรอบๆ เอาละกรอบแบบนี้พองอย่างนี้ลอยอย่างนี้แล้วช้อนขึ้นมา พริกดองกรอบได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตัวเบอร์เกอร์กับมาโยสูตรพิเศษกัน กระทะของเรานานาจะจี่เนื้อกับ grill ขนมปังไปพร้อมๆกันเลยมือล้างสะอาดสะอาดนะเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อติดมันของเราใส่ลงไปในกระทะวันนี้จี่เนื้อเนี่ยนะคะก็ต้องมีน้ำมันเช่นเดิมน้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะใส่ไปนิดนึงนะ วันนี้เรามีมายองเนสสูตรพิเศษของเราเดี๋ยวระหว่างรอกระทะของเราร้อนๆแล้วจี่เนี่ยนะคะมายองเนสของนานาวันนี้ใส่นี่ค่ะเป็นมันกุ้งเสวยตราพ่อขวัญเติมเสน่ห์ให้ทุกเมนูสร้างสรรค์เติมพ่อขวัญที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ คุณใส่เนี่ยลงไปหน่อยหนึ่ง ในมายองเนสโอ้โหอร่อยเหลือเกินหนึ่งช้อนอย่างนี้มันกุ้งเสวยอ่ะคือเอามารับประทานได้เลยคุณจะไปผัดข้าวก็ได้ไปไปคลุกกับข้าวก็ได้แต่วันนี้นานาเอามาใส่มายองเนสแบบนี้แล้วป้ายบนขนมปังแล้วก็จี่เราจะเอามาทาขนมปังก่อนแล้วเราก็จะเก็บส่วนหนึ่งของเราเอาไว้สำหรับประกอบเบอร์เกอร์ มันเหมือนซอส เอ็กซ์ โอ เมืองไทยอ่ะคุณที่มีความหอมของมันกุ้งมากๆ กระทะเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะจี่ขนมปังของเรา อืมเนี่ยคุณดูสิ มือล้างสะอาดสะอาดหยิบวางนะอย่างนี้นะหนึ่งชิ้น สองชิ้นอู้ตายแล้วเนี่ยอยากให้คุณดูจังเลยอะ เราได้ขนมปังแล้วจากนั้นเนี่ยนะคะกระทะแบบนี้หรี่ไฟ เราจะใส่เนื้อของเราลงไป ฟังเสียงนะแฝ ปรุงรสนะจ๊ะพริกไทยหนำๆไปเลยแบบนี้ สายเนื้ออย่างเราอะเนาะมันจะหยุดได้ยังไงเกลือค่ะเวลาทำอะไรที่เป็นเนื้อเกลือต้องเยอะนิดนึง ซิลิโคนโดนความร้อนได้นะจ๊ะ อ่ะหนึ่งสองสาม ด้านนี้ก็เกลือนิดนึงนะคะ พริกไทยค่ะเวลาพริกไทยโดนความร้อนเขาจะหอมหอม หอมจังเลยอ่ะ จากนั้นเราจะเอาเนื้อของเราเนี่ยทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วเราก็มาประกอบเบอร์เกอร์กันเลย อ่ะประกอบร่างกัน เดี๋ยวเราต้องตักไอตัวซอสมาโยมันกุ้งเราก่อน เราใส่ผักลงไปค่ะประหนึ่งว่าเรากินผักเยอะก็ก็เยอะจริงๆนะ วางกะหล่ำม่วงลงไปเจ้ากะหล่ำม่วงเนี่ยใส่ลงไปเสร็จแล้วกัดเข้าไปก็จะกรอบกรุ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 บนะอร่อยเหลือเกินแล้วก็เนื้อที่โดนไฟเมื่อกี้ กลิ่นหอมหอมมาคุณ เนี่ยโอ้โหสายเนื้อต้องคลั่งตายเนี่ยคุณฟังเสียงสิ พริกดองกรอบของเรา ล้นๆเลยค่ะแล้วก็คีบพริกดองที่เป็นพริกดองจริงๆใส่ลงไปด้วย กัดเจอแล้วตกใจ อุ๊ยอะไรอะอย่างนี้ จากนั้นสุดท้ายนะจ๊ะเราวางเบอร์เกอร์ bun ของเราข้างบนเอาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วกับเบอร์เกอร์พริกดองทอดกรอบของนานาค่ะ เบอร์เกอร์พริกดองทอดกรอบทำง่ายจริงๆคุณผู้ชมค่ะคุณเตรียมของแบบนานาคุณก็สามารถทำเบอร์เกอร์ที่หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้กินกันเองที่บ้านได้คุณทำขายนานาก็ว่านี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่คุณทำขายได้เก๋ๆเลยล่ะอยากให้ลองเอาสูตรนี้ไปลองทำกันดูนะคะพริกดองทอดกรอบอร่อยมากๆเลยล่ะช่วงหน้าอาจารย์เมย์มีเมนูหวานๆและก็สดชื่นมากๆรอคุณผู้ชมอยู่กับเมนูแครนเบอรี่ orange cake ค่ะ
หอมมากๆ เหมือนเอาส้มมาทั้งสวนเลย
คาวหวานสำราญใจช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีเมนูแครนเบอรี่ orange cake เมนูที่ทำง่ายมากๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แต่ตอนนี้นานามีอีกสองเมนูที่น่ารับประทานมากๆจากน้ำมันพืชตรามรกตและพ่อขวัญมาฝากคุณผู้ชมค่ะไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูเกี๊ยวซ่าผักโขมมาฝากกันค่ะ วิธีทำไส้เกี๊ยวซ่า เทน้ำมันรำข้าวตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่หอมใหญ่ผัดพอสุก ใส่แฮม และผักโขมผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยพริกไทยป่น ใส่แป้งอเนกประสงค์ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟ วิธีทำแป้งเกี๊ยวซ่าผักโขม ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำมันรำข้าวตรามรกต และน้ำร้อน นวดจนแป้งเนียน จากนั้นแบ่งแป้งออกเป็นสองก้อนเท่าๆกัน ก้อนหนึ่งเป็นสีขาว อีกก้อนใส่สีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิล นวดจนแป้งเนียน เตรียมไว้ คลึงแป้งสีเขียวให้เป็นแท่งยาว และคลึงแป้งสีขาวเป็นก้อนกลม จากนั้นนำแป้งสีเขียวมาล้อมรอบแป้งสีขาว กดให้แบน รีดให้เป็นแผ่นบาง ใส่ไส้ที่เตรียมไว้ตรงกลาง ห่อจัดทรงให้สวยงาม นำลงนึ่งจนกระทั่งสุก จัดใส่ภาชนะรับประทานคู่กับจิ๊กโชว์ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูเกี๊ยวซ่าผักโขม วันนี้เรามีเมนูอร่อยๆด้วยพ่อขวัญเติมเสน่ห์ให้ทุกเมนูสร้างสรรค์เติมพ่อขวัญที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพมาฝากกันค่ะกับเม็ดมะม่วงกรอบต้มยำใส่ไข่ขาวลงในภาชนะตีจนกระทั่งขึ้นฟูใส่เครื่องปรุงต้มยำตราพ่อขวัญน้ำตาลทรายพริกขี้หนูแห้งซอยตะไคร้สับละเอียดข่าสับละเอียดใบมะกรูดสับละเอียดและเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคล้าผสมให้เข้ากันตักใส่ถาดที่เตรียมไว้นำเข้าอบจนกระทั่งสุกกรอบจัดใส่ภาชนะตกแต่งด้วยกระเทียมซอยบางทอดกรอบใบมะกรูดทอดกรอบและพริกขี้หนูแห้งทอดกรอบพร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูเม็ดมะม่วงกรอบต้มยำเปลี่ยนเมนูอาหารธรรมดาให้พิเศษยิ่งขึ้นด้วยพ่อขวัญขวัญใจคู่ครัวนะคะ
คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับกลับมาพบกับมามิกแล้วก็เท็ดดี้อีกเช่นเคยนะครับแน่นอนเลยนะฮะ เอฟ ซี อาจารย์เมย์ติดตามกันอยู่ช่วงนี้ถามกันมาเยอะมากๆว่าอุ้ยเมนูแบบอยากได้เค้กอร่อยอร่อยทานเล่นเนี่ยวันนี้ตอบโจทย์เลย
ง่ายๆเออ จ้ะ
เมนูของเราวันนี้คืออะไรฮะ
Cranberry orange cake
อืม
ไม่ต้องเครื่องแค่คนคนคน
ง่ายขนาดนั้นเลย
ใช่เด้งก็ออกมาเนื้ออร่อย
ขั้นตอนการทำนะครับ Cranberry Orange Cake นะครับเราจะต้องเป็นแบบเค้กง่ายๆใช่ไหม
ใช่
เพียงแค่คุณผู้ชมมีน้ำมันอยู่ในบ้านนะก็สามารถทำเค้กอร่อยๆได้นะฮะวันนี้นะครับเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับฝาสีเหลืองแบบนี้แหละครับนี่รู้ไหมว่ากั้นหายใจอ่ะ
ค่ะรู้โอเค
โอเคจากนั้นครับ
โยเกิร์ต
อันนี้นะครับ
เขาจะทำให้ texture ของเขา moist
แบบชุ่มฉ่ำ
อ่าชุ่มฉ่ำ
เอาละครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นรสอื่นนะอันนี้ต้องเป็นรสธรรมชาติเนาะแล้วน้ำตาลเขาก็จะได้ไม่เยอะด้วยเนาะ
อ่า อ่า ธรรมชาติ แต่สมมติเราจะเอาใส่รสส้มก็ได้
รสส้มก็ได้นะอ่าโอเคแล้วแต่ละกันนะคุณผู้ชมโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ
ใช่
จากนั้นผมมีไข่ไก่วันนี้ใช้สี่ฟองเนาะ แล้วก็อย่างที่อาจารย์เมย์บอกเลยวันนี้เป็นเค้กส้มนะครับเราก็ต้องเพิ่มความเป็นส้มเข้าไปหน่อยอันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นใช่ไหม
โอเค ส้ม เข้มข้นอ่าเข้มข้น ค่ะ
แล้วก็ผิวส้มนะครับ อือหือเหมือนส้มมาทั้งสวนเลยอ่ะจากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันเนาะ
คนให้เข้ากัน โอเคค่ะพอเข้ากันก็พอแล้ว
อ่านแบบเข้ากันแบบพอประมาณนะครับ
โอเค ใช่
แบบนี้พักทิ้งไว้ก่อน
พักทิ้งไว้ก่อน
อันนี้ก็ต้องมาทำตัวของแห้งกันนะครับจากนั้นนะครับเราจะใช้มิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาติคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมกลิ่นอ้อยธรรมชาติมากๆเลยล่ะครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ กรัมนะฮะ แล้ววันนี้นะครับเราใช้แป้งอเนกประสงค์ตรากบนะครับในการทำเค้กส้มของเรานะครับหลังจากใส่น้ำตาลอ้อยลงไปนะครับก็จะตามด้วยแป้งอเนกประสงค์นะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคของอาจารย์เมย์เลยนะฮะก็คือผสมตัวน้ำตาลทรายกับแป้งอเนกประสงค์ก่อนเนาะ
อืม ใช่พอเวลาเดี๋ยวมาเราเทน้ำเข้าไปแป้งเขาจะไม่เป็นเม็ดเม็ด โอเคเสร็จแล้วขอผงฟูค่ะค่ะ
ใส่ผงฟูลงไปนะครับ แล้วก็เพิ่มความหอมนิดนึงนะวานิลาผงนะครับ
อืม เทที่เทส่วนผสมเหลวลงมาเลย
รวดเดียวเลยเหรอ
รวดเดียวเลย
คุณสู้เหรอคุณไหวเหรอ อ่ะหนึ่งสองสาม
ค่ะ นะพับเข้าไป
ไม่ต้องมีเครื่องแค่คนแค่นี้เองเนาะ
ใช่ค่ะขอแครนเบอรี่ใส่มาจะสับไม่สับได้หมด
กระจายกระจายเนาะ ต้องเต็มเม็ดสิโอ้ถึงจะอร่อย
เออใช่ไหม
ใช่สิ
อืม
ต้องใส่เยอะๆด้วย
แรกๆเราคิดว่าเออสับก็สวยนะแต่มันเออเต็มเม็ดน่ากินกว่า
อ่ะเพิ่มนะหมดเลยนะ
หมดเลย โอเคนี่เข้ากันแล้ว
ครับ
พอเราเห็นเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้พอแล้วเวลาเราสมมุติเราเทขนมเค้กลงไปพิมพ์ที่มีเป็นป่องอย่างนี้เค้กจะอบได้สุกไวแต่ก็อีกอย่างหนึ่งสังเกตพิมพ์เราไหมทาเนยขาวนะคลุกแป้ง ออกมาง่ายเลย
ทำไมต้องคลุกแป้งอีกทีหนึ่งล่ะ
คลุกแป้งเวลาให้เค้กออกมาง่ายอ่ะแต่สมมุติเราไม่คลุกแป้งใช่ไหมเราต้องเป็นแงกแงกแงกคลุกแป้งออกมาเนื้อจะสวยมาก
อื
ใช่
มวันนี้อาจารย์เมย์ปล่อยของนะฮะมีหลายเทคนิคเลย
ค่ะโอเค
เอาละครับจากนั้นนะเราก็ตักตัวส่วนผสมเค้กที่เข้ากันดีแล้วนะเข้าไปในพิมพ์เลย
แต่ก็ถาดเราก็จะต้องมีกระดาษชื้นด้วย
มีกระดาษชื้นนิดนึงนะครับจะได้รักษาความชุ่มฉ่ำเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเค้กนี้อบนาน
โอ้เห็นว่าเป็นเมนูทำง่ายๆนะแต่เทคนิคเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วไฟเราต้องอบยังไงบ้างอ่ะ
ไฟเราไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสอสามร้อย เอฟ เนาะอ่าอบประมาณสี่สิบห้านาทีเวลาใกล้ๆเวลาใช่ไหมเราก็เอาไม้ไปจิ้มดูซิสุกไหมสมมุติไม้นะไม่มีอะไรติดขึ้นมาคือฟ้องเราว่าเค้กสุกแล้ว โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาสเปตูล่าเรานะคะ กดลงไปอย่างนี้เพราะไล่อากาศเขา
อ่ะตบนิดนึง ไล่อากาศอีกทีหนึ่ง
โอเค ไล่กันอีกทีหนึ่ง
อ่ะนำเข้าเตาอบนะครับคุณผู้ชมไฟหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ ห้าสิบ องศาเซลเซียสประมาณ
นะครับ
สี่สิบห้า นาที
เอาละครับอันนี้ก็คือ Cranberry Orange Cake นะครับออกจากพิมพ์น่ากินแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ อืม
มาอาจารย์เมย์
เราก็สไลด์ออกมาเลยเนาะ
โอ้ว้าว จากนั้นนะฮะอาจารย์เมย์จะโรยด้วยไอซิ่งนิดหนึ่งนะครับ ก็มีบัตเตอร์ครีม แล้วก็จะต้องมีส้มนะครับ เรียกได้ว่าน่ากินมากๆเลยนะฮะกับเมนู Cranberry Orange Cake นะครับหรือว่าเค้กส้มใส่ Cranberry นะฮะสไตล์ของอาจารย์เมย์
จะไม่มีเครื่องตีเราก็ยังทำได้ เนาะเตาอบเล็กๆก็ยังทำได้
อืมอ่ะ แต่ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าเค้กสูตรนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ชิมแล้วนะฮะตัวเค้กเนี่ยแน่นมากๆเลยแบบมีความนุ่มแบบหนึบหนับอ่ะเพราะว่าเราใช้แบบเป็นแป้งอเนกประสงค์เนาะ
อืม ใช่
แล้วก็มีความชุ่มฉ่ำด้วยว่าเทคนิคการอบของอาจารย์เมย์นะครับที่สำคัญเลยหอมมากๆเหมือนเอาส้มมาทั้งสวนเลยนะครับเมนูแบบนี้นะคุณผู้ชมได้เทคนิคแล้วได้สูตรแล้วลองทำตามกันดูนะครับ ความอร่อยแบบนี้นะฮะฝากนะครับคุณผู้ชมติดตามกันได้ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข
ยี่สิบสาม
หรือถ้าคุณผู้ชมนะครับวันนี้ดูอยู่เนาะจดสูตรไม่ทันนะครับอยากจะไปตามดูย้อนหลังนะครับเข้าไปดูกันได้เลยครับที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food ที วี นะครับเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาชวนคุณผู้ชมมาทำผัดไทยกันค่ะ แต่ผัดไทยของนานาวันนี้ไม่ได้ใช้เส้นนะ เราเอาข้าวมาทำผัดไทยกันค่ะ
เขาก็จะเรียกว่า steam red dates cake
อ่า
อ่าเป็นถ้วยเล็กๆอ่า
เรดเดทนี่คือพุทรา
พุทรา
นะครับ steam นึ่งก็คือเป็นขนมพุทรานึ่ง
อืม หนึ่ง